ครับสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง Bao rin นะครับ กับบรรยากาศถนน พระราม2นะครับตอนนี้อยู่ พระราม2นะ เพิ่งออกมาจากบ้านนะครับพระราม2 69เป็นฝั่งขาออกนะครับ ผมจะออกซ้ายนะไปทางบางแค ตรงไปก็มหาชัยสมุทรสาครนะครับ ออกซ้ายไปวงแหวนนะครับ ตรงนี้เป็นจุดกลับรถนะตรงนี้ ส่วนซ้ายสุดนะ ซ้ายสุดที่รถติดๆนี่จะไปเข้าทางด่วนนะครับ ไปพระประแดงบางนา ชลบุรีนะ มอเตอร์เวย์สาย 9นะครับ อันนี้ก็เป็นวงแหวนนะครับนี่เป็นด่านขาเข้าขาออกนะครับบางขุนเทียน มอเตอร์เวย์ กาญจนาภิเษกนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น ถนนพระราม2นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับนี่ สะพานยาวๆนู้นนะ ทำเชื่อมกันแล้วนะครับใส่คาน ทางวิ่งด้านบนครบแล้วนะ สำหรับสะพานสูงๆนี้นะครับ เป็นสะพานตัวใหม่ ใช้แทนตัวเก่านี่นะครับ ส่วนตัวเก่านี่ก็น่าจะยังอยู่นะ ไม่ได้ทุบออกนะครับเพราะว่า ตัวใหม่นี่เขาจะขึ้นมาตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับไม่ต้องมาติดกัน นี่คือถนนกาญจนาภิเษกนะครับวันนี้เป็น วันพุธนะ วันพุธที่3 เมษายนนะครับเดือนนี้เป็นเดือนเมษายนแล้วนะ เป็นวันพุธที่3นะครับถนนกาญจนาภิเษก เป็นถนนที่ ใช้วิ่งออกต่างจังหวัดนะครับในช่วงสงกรานต์ ปีใหม่นะครับ สงกรานต์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ เราก็จะใช้เส้นนี้กันนะครับไป วิ่งกันยาวๆเลยนะครับไปบางบัวทองบางใหญ่ ปทุมธานีบางปะอิน พหลโยธินแล้วก็สระบุรีนะครับ โคราชกันเลย สำหรับไปทางภาคอีสานนะครับหรือว่าทางภาคเหนือก็ไปได้นะ ไปแยกไปเส้นสุพรรณนะครับ วันนี้รถก็รู้สึกจะไม่เยอะเท่าไหร่นะวันนี้วันพุธนะครับ เวลาก็ 10 โมง 6 นาทีนะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับคอนกรีตอย่างหนาเลยนะเส้นนี้ ทำใหม่นะครับ ช่องทางด่วนด้านในนี่เขาเทคอนกรีตใหม่ทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งขาไปขากลับนะครับสองฝั่งเลย สะพานตรงนี้ก็เป็นเอกชัยนะ ด้านขวาก็เข้าบางบอนนะครับด้านซ้ายไปสมุทรสาคร ตอนนี้เราก็มุ่งหน้านะครับไปทาง เดอะมอลล์บางแคนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่ ยังไม่เคยใช้เส้นทางนี้ออกต่างจังหวัดนะครับ ผมก็มีถ่ายคลิปไว้หลายคลิปนะ ยาวไปเป็นช่วงๆนะครับถึงบางบัวทอง จากบัวทองถึงบางปะอินถึง พหลโยธินก็มีนะครับ ก็วิ่งกันแบบยาวๆนะครับ ไม่มีไฟแดงนะครับวิ่งไปอย่าง วิ่งตรงอย่างเดียวนะครับใช้เส้นนี้ แม้แต่ คนเพิ่งหัดขับรถเป็นนะครับมือใหม่ก็สามารถไปได้นะ ไปเส้นนี้นะครับ ไปกลางวันนะ กลางวันจะดีกว่านะครับ กลางคืนนี่อาจจะมี ทางเบี่ยงไปเบี่ยงมานะสำหรับถนนที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับถนนเส้นนี้ เขายังมีการก่อสร้างไปถึงนู่นเลยนะครับบางปะอินกันเลย ทำทางคู่ขนานใหม่ทำ ช่องทางด่วนใหม่นะครับ อันนี้นะครับด้านบนนี่เป็นสะพานยูเทิร์นนะ เดี๋ยวนี้สะพานยูเทิร์นนี่เขาจะมีตะแกรงเหล็กกั้นไว้นะครับเผื่อใครขับรถ เร็วนะครับ รถเสียหลักแหกโค้งนะ อาจจะได้ไม่ต้องล่วงลงมาให้ รถข้างล่างทับต่ออีกนะครับจะได้ ไม่ต้องเสียชีวิตนะครับ ดูรถดูถนนนะครับกับช่อง Bao rin นี่ โอ้ รถพ่วงนะครับ รถพ่วง18ล้อ รถก็จะเริ่มติดหน่อยนะ สะพาน ด้านซ้ายนี้นะครับ ที่รถวิ่งขึ้นนี่ก็ ไปถนนกัลปพฤกษ์นะ ไปทาง รัชดานะครับรัชดาเดอะมอลล์ท่าพระ วงเวียนใหญ่นะ เส้นนี้นะครับ ถนนกัลปพฤกษ์ วันนี้จะไปหนองแขมนะครับจะไปเลี้ยวออกเพชรเกษม ตรงใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางแคนะครับ ก็เก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูนะครับถนนกาญจนาภิเษก เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข9นะครับก็เชื่อมกับถนนหลายๆสายนะครับ อันดับแรกเลยก็เชื่อมกับถนนพระราม2นะครับที่ผมขับมา แล้วก็เนี่ยถนนกัลปพฤกษ์ ถนนเพชรเกษมนะครับ ถนนบรมราชชนนีถนนรัตนาธิเบศรนะครับเท่าที่ อยู่ในเขต ใกล้ๆนะครับ ทางฝั่งตะวันตกนะ เป็นถนนวงแหวนรอบนอกนะครับกาญจนาภิเษก ฝั่งที่ยังไม่ได้เป็นทางด่วนนะฝั่งทางนี้ จากบางขุนเทียนนะครับไปถึงบางปะอินนะครับยัง ไม่เป็นทางด่วนนะ สำหรับกาญจนาภิเษกนะครับวงแหวนตะวันตก ส่วนฝั่ง จาก บางขุนเทียนไปสมุทรปราการแล้วก็ วนไปทางลำลูกกานะครับ ก็เป็นทางด่วนหมดแล้วนะ รถก็เริ่มติดนะครับ เป็นเต็นท์รถมือสองนะครับเยอะเลยนะ เป็นรถตู้รถกระบะ ตู้ทึบนะ ศูนย์บริการ รถยนต์นะครับยางล้อแม็ก เบรกโชคอัพ <laughs> ถ่ายน้ำมันเครื่อง เมื่อก่อนนี่ก็เคยเอารถมาซ่อมตรงนี้นะ คอกพิทนะครับ สะพานลอยคนข้ามนี่ มุงหลังคาให้เรียบร้อยนะครับใหม่ๆเลยนะ ตรงนี้นะครับ ถนนกาญจนาภิเษก แต่ว่าถนน เพชรเกษมนี่ สะพานลอยนี่ยังไม่ได้มุงหลังคานะ เป็นบางถนนนะครับ สำหรับถนนกาญจนาภิเษกนะครับเส้นทางออกต่างจังหวัดนะครับทางภาคเหนือภาคอีสานนะครับเส้นนี้ ขับตรงอย่างเดียวนะครับ ผ่านเดอะมอลล์บางแคผ่าน ถนนบรมราชชนนีนะครับแถวตลิ่งชัน แล้วก็ไปแยกบางใหญ่ ไป บางบัวทองนะครับ สามโคก ไปเรื่อยๆนะ จนไปถึงถนนพหลโยธินนะครับเราก็จะเห็นป้าย เขียนว่าสระบุรีนะครับเราก็วิ่งไปตามป้ายเลยนะ สำหรับ มือใหม่นะครับหรือว่าคนที่ยังไม่เคยใช้เส้นทางนี้นะ ไปง่ายมากนะครับไม่ยากเลย เดี๋ยวเราจะออกทางคู่ขนานนะครับ ตรงนี้เข้าได้ออกได้นะครับ เข้าก็ได้ออกก็ได้นะ หวังว่าคงจะไม่มีกล้องนะครับ <laughs> นี่นะครับก็เป็นถนนที่กว้างเหมือนกันนะครับกาญจนาภิเษก เข้าออกได้นะครับตรงจุดนี้ ไม่มีเส้นทึบนะ เพราะว่า ถนนยังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ สำหรับ ปิ่นเกล้า นครปฐม พุทธมณฑลนะครับ บางใหญ่บางบัวทองก็ตรงไปนะครับ ผมออกทางคู่ขนานนะ เพราะว่าจะเลี้ยวซ้ายเข้าเพชรเกษม ไปทางหนองแขมนะครับจะไปเอางานที่ แถวแถวหนองแขมนะครับ อันนี้เป็นคลองภาษีเจริญนะ สะพานข้ามคลองนะครับ ปิ่นเกล้านนทบุรีนะครับบางปะอินนะครับ ตรงไป ทาง เลนในนะครับทางขวาโน่นนะ ถ้าออกมาตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงไปก็เป็นทางคู่ขนานนะครับแต่ก็ไปได้เหมือนกันนะครับ เลนขวาก็เป็นจุดกลับรถนะครับ กลับรถใต้สะพาน เลนซ้ายตรงนี้ก็ ไปเพชรเกษมนะครับ ซ้ายสุดก็ไปได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ ตรงนี้ต้นไม้ร่มรื่นดีจริงๆนะ นี่นะครับ เป็นสวนย่อมๆเลยนะครับนี่ เป็นสะพาน ขึ้นนะครับ วนจากเพชรเกษมขึ้นไป กาญจนาภิเษก สำหรับเดอะมอลล์บางแคนี่ก็เราก็ชิดขวานะ ข้างหน้าจะเป็นไฟแดงนะครับ ตัดกับถนนเพชรเกษม ถ้าใครจะไป บางบัวทองก็ วิ่งอยู่เลนซ้ายก็ตรงไปได้นะตรงไฟแดงข้างหน้านี้ เลนซ้ายสุดก็ไปได้นะครับไปทางเพชรเกษม ข้างหน้าจะเป็นไฟแดงนะครับถนนเพชรเกษมนะครับเลี้ยวขวาไปบางแคนะครับไปเดอะมอลล์ ตรงไปก็ ตรงไปได้อยู่นะครับตรงเบี่ยงเบี่ยงออกไปนะ เลี้ยวซ้ายครั้งนี้ก็ไปหนองแขมนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเขตบางแคอยู่นะ ไปทางหนองแขมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวถนนเพชรเกษมให้ พี่น้องได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ